ขอโทษนะคะ ฉันจะเข้าไปหาพี่ชายค่ะ
เฮ้ย เข้าไม่ได้
นั่นนะคะ คนที่คุยโทรศัพท์อยู่อ่ะ นั่นน่ะพี่ชายฉัน พี่เบ
มันนี่เลย ไป
โอ๊ย
ฉันไม่อยากให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้ยินว่าผู้จัดการอย่างฉันมีน้องสาวสภาพเร่ร่อนแบบนี้
ก็ไม่ใช่เพราะพี่หรอ ที่ทำให้ฉันต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้อ่ะ ขอโทษนะคะ ฉันจะเข้าไปหาพี่ชายค่ะ
เฮ้ย เข้าไม่ได้ จะไปไหน
นั่นนะคะ คนที่คุยโทรศัพท์อยู่อ่ะ นั่นน่ะพี่ชายฉัน
ได้เลยครับคุณณรงค์เดชเรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ก็คนนั้นไงคะ นั่นน่ะพี่ชายฉัน
คุณเบย์ผู้จัดการบริษัทเนี่ยนะ พี่ชายเธอ เหลวไหล คนอย่างคุณเบย์อ่ะเขาไม่มีน้องสาวสภาพเหมือนคนเร่ร่อนอย่างเธอหรอก
ฉันพูดจริงๆนะคะ ไม่เชื่อคุณก็ไปถามเขาได้เลย
ฉันไม่ถามไม่เสียเวลาหรอก ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเธอโกหก ไป ไปไกลเลยนะ
ไม่ พี่เบ พี่เบ พี่เบ
มาได้ไงวะ บ้าเฮ้ย นี่รปภปล่อยให้คนบ้าที่ไหนมันมาโวยวายอยู่หน้าบริษัทเนี่ยฮะ
ขอโทษครับคุณเบย์พอดีผู้หญิงคนนี้อ้างตัวเป็นน้องสาวคุณเบย์ครับ
แล้วแกเชื่อมันเหรอ เนี่ย แกจำไว้เลยนะ คนอย่างฉันเนี่ยไม่มีน้องสาวแบบนี้นะ เนี่ย จะไปไหนก็ไปเลยไป ตามภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ มันนี่เลย ไป
โอ๊ย
นี่นางแบม แกรีบไต่หัวไปไกลๆเลยนะแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตของฉันอีก
หืม พออยู่ลับหลังคนอื่นนี่เรียกชื่อฉันถูกเลยนะ นี่พี่จำได้แล้วเหรอว่าฉันเป็นน้องอ่ะ
นี่หยุดเลยนะ ฉันไม่อยากให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย ได้ยินว่าผู้จัดการอย่างฉันมีน้องสาวสภาพเร่ร่อนแบบนี้
ก็ไม่ใช่เพราะพี่หรอ ที่ทำให้ฉันต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้อ่ะ พ่อจ๋า พ่อไม่น่ารีบด่วนจากพวกเราไปเลยอ่ะ ฉันก็เพิ่งได้งานใหม่ทำแท้ๆ แต่พ่อไม่ต้องห่วงนะ ฉันกับพี่เบย์จะดูแลน้องเอง ไม่ว่าน้องจะเป็นยังไง พวกเราจะไม่มีวันทิ้งน้องเด็ดขาด พ่อไม่ต้องกังวลนะ พี่เบย์ นี่พี่จะไปไหนอะ
เช้าอยู่กรุงเทพดิวะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
หมายความว่าไงอะพี่ แล้วฉันกับน้องอะพวกเราจะอยู่กันยังไง
แกก็ดูแลมันไปดีทำไมจะต้องให้มันเป็นภาระมาถึงฉันด้วยวะ
พี่พูดแบบนี้พี่หมายความว่าไงอะ นี่พ่อเราก็เพิ่งเสียเพราะรถคว่ำนะพี่แถมน้องก็ยังต้องมาพิการติดเตียงอีก ฉันก็เพิ่งได้งานใหม่ แล้วถ้าพี่ไปใครจะช่วยฉันดูแลน้องล่ะ
แกก็แค่ลาออกมาดูแลมันไม่เห็นจะยากอะไรเลยสภาพอย่างเงี้ยไม่รู้จะรอดมาทำไมวะจริงๆแล้วน่าจะให้มันตายตามพ่อมันเลยก็ได้นะ
พี่ นี่น้องเรานะพี่มาแช่งน้องเราแบบนี้ได้ยังไง
เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยฉันเสียสละไม่บ้าพออีกเหรอ พอจากนี้ไปเนี่ยฉันจะไม่ยอมให้พวกแกสองคนเนี่ยมาถ่วงความเจริญชีวิตฉันอีก ไปก่อนนะ
พี่เบย์ พี่เบย์
นี่นางแบมแกกลับไปได้แล้วไปฉันไม่อยากฟังแล้วก็ไม่ต้องมาเสนอหน้าให้ฉันเห็นอีกนะถ้าฉันเห็นแก่ตัวเนี่ยจะมาหาฉันทำไมวะ
ฉันก็แค่จะมาขอความช่วยเหลือ ตอนเนี้ยยายน้ำชามันป่วยหนักเข้าห้อง ไอ ซี ยู แต่ฉันไม่มีเงินจ่าย นี่พี่ ฉันขอเงินไปจ่ายค่ารักษายายน้ำชาหน่อยนะ น้ำชามันก็น้องพี่ไม่ใช่หรอ
ไม่ ทำไมฉันจะต้องเอาเงินของฉันเนี่ย เอาให้พวกแกไปรักษาคนพิการที่มันไม่มีวันหายด้วยวะ ฮะ
นี่พี่เบย์ทำไมพี่พูดแบบนั้นน่ะ น้ำชามันก็น้องพี่นะ
ฉันไม่มีพี่ไม่มีน้องพิการแบบนั้นน่ะ ให้มันตายตายไปซะนะอยู่ไปก็เป็นภาระมันเสียเวลาแล้วอีกอย่างนะแกรีบไสหัวไปได้แล้วก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาลากคอแกออกไปไป
ไม่พี่เบย์ไม่นะไม่
นางแบม โอ๊ยปล่อยดิวะ เฮ้ย
เออไปก็ได้วะขอดีๆแล้วไม่ช่วยงั้นไม่ขอก็ได้
เฮ้ย ขโมยกระเป๋าตังค์นี่หว่า จริงเลยป้า
คุณ
เฮ้ยนี่แกเป็นใครอ่ะ
ผมเป็นใครไม่สำคัญหรอก สิ่งสำคัญคือ คุณขโมยกระเป๋าเงินคนอื่นมา
นี่คุณเห็นด้วยเหรอ คุณอย่าเพิ่งแจ้งตำรวจเลยนะฉันจำเป็นต้องใช้เงินนี่จริงๆ แล้วอีกอย่างคนที่ฉันขโมยกระเป๋ามาเนี่ยนั่นก็เป็นพี่ชายฉันเอง นี่ไม่เชื่อคุณก็ดูสิ
แล้วทำไมคุณต้องขโมยกระเป๋าตังค์พี่ชายตัวเอง
คุณแบมครับ เมื่อกี้น้องสาวคุณมีอาการช็อกครับ
อะไรนะคะ
หมอควบคุมสถานการณ์ไว้แล้วครับ ตอนนี้น้องสาวคุณปลอดภัยแล้ว
ยายน้ำชา ยายน้ำชา แกไม่เป็นอะไรแล้วนะ ปลอดภัยแล้ว ยายน้ำชา ยายน้ำชา น้ำชา
คุณแบมครับ เราต้องรีบทำการผ่าตัดน้องสาวคุณโดยด่วนเลยครับ เพราะคนไข้เกิดอาการช็อกครับ ระบบภายในทำงานถดถอย เลือดไหลเวียนไม่ทั่วร่างกาย ถ้าไม่รีบผ่าตัดโดยเร็วที่สุด น้องสาวคุณอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
ผ่าเลยค่ะหมอ ผ่าเลยค่ะหมอ ฉันมีเงินแล้ว รีบผ่าทันทีเลยค่ะ
ไม่ได้ครับคุณ
นี่คุณ น้องสาวฉันจะตายอยู่แล้วนะคะ ฉันไม่สนอะไรแล้ว
นี่คุณ ถ้าคุณถูกจับข้อหาขโมยขึ้นมา ใครจะดูแลน้องสาวคุณล่ะ คุณหมอครับ เราขอจ่ายผ่านบัตรแล้วกันนะครับ แล้วคุณหมอช่วยรักษาน้องสาวของผู้หญิงคนนี้ให้เต็มที่ที่สุดเลยนะครับ
คุณ
ถ้าคุณอยากตอบแทนผม แค่เลี้ยงข้าวผมก็พอ อะไรของคุณเนี่ย เลี้ยงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผมเนี่ยนะ
ฉันเลี้ยงได้แค่นี้แหละค่ะคุณ เงินฉันก็ไม่มี งานฉันก็ไม่มี ถ้าอยากกินดีกว่านี้ก็ต้องรอหน่อยนะ
อืม ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวคุณเหรอ ทำไมถึงกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงแบบนี้
เมื่อหลายปีก่อน น้องสาวฉันนั่งรถไปกับพ่อ แล้วก็เกิดประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ พ่อของฉันเสียทันที ส่วนน้องสาวฉันก็เป็นแบบที่คุณเห็นนั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นพี่ชายก็ทิ้งเราไป ไปมีชีวิตใหม่ที่กรุงเทพ เพราะไม่อยากมีภาระ ฉันก็เลยต้องลาออกจากงานมาดูแลน้องสาว สภาพฉันก็เลยเป็นแบบที่คุณเห็นนี่แหละค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้คุณทำงานเกี่ยวกับอะไรเหรอ
ฉันจบบริหารมาค่ะ ตอนนั้นนะชีวิตกำลังไปได้ดีเลย ฉันได้ทำตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ แต่ก็ต้องมาลาออกซะก่อน เพราะต้องมาดูแลน้องสาวที่ป่วยติดเตียง แต่ทำไงได้ล่ะคะ โชคไม่ได้เข้าข้างเราเสมอไป สุดท้าย ฉันก็ต้องทิ้งความฝันของตัวเอง มาดูแลน้องสาว พูดแล้วก็เศร้า สวัสดีค่ะคุณหมอ
คุณแบมครับทำใจดีๆไว้นะครับ น้องสาวคุณเสียชีวิตแล้วหมอเสียใจด้วยครับ
เอ้ย คุณ เกิดอะไรขึ้นนะคุณ
น้องสาวฉัน ฉันช่วยเขาไว้ไม่ทัน น้องฉันไปแล้ว
นี่คุณ น้องสาวคุณน่ะ ไปสบายแล้วนะ เขาไม่ทรมานแล้วแหละ
แล้วต่อไปนี้ฉันจะทำยังไง ฉันไม่เหลือใครแล้ว
ต่อไปเนี่ย คุณจะต้องทำเพื่อตัวเองนะ หลังจากเสร็จงานศพของน้องสาวคุณ คุณไปตามที่อยู่ที่อยู่ในนามบัตรนี้นะ แล้วยื่นนามบัตรนี้ให้รปภ แล้วเขาจะบอกคุณเองว่าต้องไปที่ไหนต่อ
นี่มันบริษัทที่พี่ฉันทำงานอยู่นี่คะ คุณเป็นใครคะเนี่ย
พอถึงเวลา เดี๋ยวคุณจะรู้เองแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่าแต่งตัวใหม่แล้วฉันจะจำเธอไม่ได้งั้นเหรอ ผู้จัดการสั่งฉันไว้ว่าถ้าเกิดเธอมาอีกเนี่ยให้ไล่เธอกลับ เออเชิญข้างในนะครับ เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายแล้วกดลิฟต์ขึ้นชั้นยี่สิบได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ พอดีมีคนให้นามบัตรอันนี้ฉันมาแล้วบอกว่าให้ฉันมาที่นี่นะคะ เฮ้ย นี่คุณ คุณ นี่คุณเป็นประธานบริษัทเหรอ
ใช่ครับ
ขอโทษครับท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าครับเห็นเรียกผมเข้ามาพบ
อ๋อ พอดีว่าผมเก็บกระเป๋าเงินคุณได้ครับ
โอ้
นี่ครับ
ขอบคุณมากครับผมก็ว่าอยู่ว่าหายไปไหน ขอบคุณนะครับ ไอ้แป๊บมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ
ผมเชิญเธอมาเองนะครับ
ฮะ เชิญหมายความว่าไงครับเชิญท่านประธาน
ผมเชิญเธอมาเพื่อให้มาทำงานในบริษัทของผมไงครับ ในฐานะผู้จัดการคนใหม่
ผู้จัดการเหรอครับหมายความว่าไง แล้วแล้วผมนะครับผมก็เป็นผู้จัดการที่นี่เหมือนกันนะครับท่านประธาน
ที่ผมเรียกคุณมาก็เพราะจะคุยเรื่องนี้นี่แหละ
ฮะใบลาออกท่านประธานครับท่านประธานจะไล่ผมออกไม่ได้นะครับแบบนี้ผมไม่ยอมนะครับเหตุผลอะไรนะครับถึงมาไล่ผมออก
เหตุผลง่ายๆเลยนะครับ เพราะคุณไม่ซื่อสัตย์ไงนะครับ คุณโกหกเรื่องประวัติส่วนตัวของคุณ และที่สำคัญ คุณขาดความเป็นมนุษย์ คุณทอดทิ้งครอบครัวของคุณ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ ถ้าคุณไม่มีมัน คุณก็ไม่เหมาะสมที่จะทำงานที่นี่ครับ
ไม่ได้นะครับท่านประธาน นั่งแบบเรียกทั้งหมดเลยว่าแบบเพราะแกนั่นแหละ
นี่มันไม่ใช่ความผิดฉันนะพี่ ท่านประธานเป็นคนเลือกฉันเอง
แกบอกว่าฉันทิ้งน้อง มาทำงานใช่ไหม แล้วแกล่ะมันต่างกับฉันตรงไหนวะฮะ แกมันก็เห็นแก่ตัวเหมือนกับฉันนั่นแหละแกเองก็ทิ้งน้องมาทำงานที่นี่แถมแกยังไม่แย่งงานฉันอีกอะ
ไม่จริง ฉันไม่เคยทิ้งน้อง แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ น้องจากเราไปแล้วพี่ สมใจพี่หรือยัง แล้วที่ฉันมาทำงาน เพราะฉันไม่มีน้องให้ดูแลแล้ว ฉะนั้นอย่าเอาฉันไปเปรียบเทียบกับคนอย่างพี่ เพราะฉันไม่เคยทิ้งพี่น้องตัวเอง ฉันไม่ได้เห็นแก่ตัวแบบพี่นะจำไว้
โอ๊ยบ้ามันชักจะบ้าไปกันใหญ่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณ คุณโอเคหรือเปล่าครับกับเรื่องพี่ชายของคุณอะ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
ดีแล้วครับ เออ ผมยังไม่ได้สัมภาษณ์งานคุณเลยนะครับ ผมมีคำถามหนึ่งคำถามที่อยากจะถามคุณนะครับ คุณพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
คุณ มีแฟนหรือยังครับ
ยังค่ะเอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ คำถามนี้มันเกี่ยวกับการทำงานด้วยเหรอคะ
เปล่านะครับ มันเป็นคำถามที่ผมอยากรู้ส่วนตัวนะครับ งั้นยินดีด้วยนะครับ พรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะท่านประธาน ฉันแบมนะคะ ยินดีที่ได้รู้จัก
ผมไอซ์นะครับ